เสียงกลองยาวก่อนก่อนพวกผู้บ่าวก่อนเกี่ยวสาวอยู่แถวหลัง ก่อนตอนหลวงพ่อพระใจ สมใจใกล้ศรัทธาดังกลางคืนมีหมอลำดัง ม่วนทุกครั้งวัดโพธิ์ สามเมษายนขบวนเริ่มต้นวัดโพชัย สนุกกันถึงใจหลวงพ่อพระไสยกันล้นหลามล้วนแต่น้ำใจดีขบวนนี้แต่สวยงาม ผู้นำและผู้ตามดูสวยงามเป็นแถวแถว ขบวนพระสงฆ์ นำหน้าเหมือนเป็นแนวที่ท้องเข้ารวมแถวผ่านไปแล้วคือสีงามพ่อค้าประชาชนเรื่องเอาล้นนางเดินตามงามเดอ่อนซ้อนงามตอนยามปีใหม่มา จากนั้นเป็นกลองยาวพินแคนเข้ารำมนา รำโคนก็ตามมางามน้องลาผู้ออกแขนก่อนเสริงใส่กลองยาวมือผู้สาวอ่อนแล้วแคนบนเสียงพินบนเสียงแคนดังเนืองแนนส่งลง โอ้ย โอ้ยอ่อนซ้อนสาวสาน้ำ
อาจจะ ไม่เข้าใจว่าปีใหม่ของชาวไทยแต่โบราณ นั่นก็คือวันที่ สิบสาม เมษายน แล้ว วันที่ สิบสาม นอกจากจะเป็นปีใหม่ของไทยแต่โบราณแล้ว แนวปฏิบัติอะไรบ้าง กิจกรรมนั้นก็คืออัญเชิญพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถหรืออยู่ในศาลา
ว่างไว้ไหนวะบ่แม่นอยู่นู่นบ่ เออ
ในหมู่บ้านต่างๆแล้ว
ตรงที่เราวางไว้เมื่อกี้บ้างล่ะ
สถานที่ประดิษฐานอยู่ข้างล่าง ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ ฤดูแล้ง เช่น ดอก ดอก ดอกคูณครับดอกคูณ ดอกแวงดอกอะไรมาประดับตกแต่งแล้วก็อัญเชิญพระ
มาครับ ดูพิธี
ในหมู่บ้านนั่นแหละมาตั้ง พอมาตั้งแล้วก็พากันมาสงน้ำ
ส่งน้ำหลวงพ่อพระใส แห่รอบเมือง
นอกจากสงน้ำแล้วก็ไปสะเดาะเคราะห์ไปทำบุญตักบาตรร้อยแปด
เจ้าของช่องอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งครับ ให้ภาพบรรยาย
แล้วก็ไปทำบุญถวายสังฆทาน
มาสักการะหลวงพ่อพระใสกันครับ
แล้วก็ไป ชักอนิจจาบังสกุลตามรอบกำแพง
สิบสามเมษาใครบ่ได้ไปเที่ยว่ไหนก็เข้ามาดูที่ช่องบ่าวทูลสาวจอยครับ
ที่มีผู้เฒ่าผู้แก หรืออะไรต่อมีอะไรที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว นะไปบังสกุลรอบกำแพงวัด นั่นคือแนวปฏิบัติของคนไทยในโบราณ ว่าเราจะต้องทำอย่างนั้น เนื่องในงานวันปีใหม่ ของไทยในโบราณ เพราะฉะนั้นวัดโพธิ์แล้วก็ไปทำบุญถวายสังฆทาน ไปร่วมบริจาคงาน กับ ทำบุญตักบาตรห่มผ้าพระอรหันต์พันปี แล้วก็ไปต่อยอด กันสมโภชเบื้องหน้าองค์หลวงพ่อพระไสยเป็นต้น แล้วนอกจากนั้นก็ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ ของพี่น้องลูกหลานหลวงพ่อพระไสย คำว่าเอกลักษณ์นั้นหมายความว่าหนึ่งเดียว ที่ลูกหลานได้ทำก็คือเอาหลวงพ่อพระไสยนี่มาห้อย ขอประกาศ พราหมณ์ที่ได้บวชเป็นที่เรียบร้อย ขอให้คณะพราหมณ์ที่ได้บวชแล้วไปรอ อยู่ทางประตูด้านทิศเหนือคือประตูวัดทางด้านทิศเหนือ ที่องค์หลวงพ่อพระไสยจะตั้งขบวน ให้ไปรวมตัวกันที่นั่นเพราะว่าเวลา ที่จะเคลื่อนขบวนหลวงพ่อพระไสยอันศักดิ์สิทธิ์นั้นใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วตอนนี้ก็ ขอให้พวกเรารวมพลกันให้ได้ นะรีบไปตั้งได้แล้ว นะรีบไปตั้งได้แล้ว นะเพราะว่าระยะเวลาที่จะทำการเคลื่อนขบวนนั้นใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว นะ อ่า
ครับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ